อยากจะแวะไปเจอหน่อยได้ไหมแม่
ที่สุราษฎร์มาเลยมาเลยค่ะยินดีต้อนรับ
ได้ใช่ไหม โอเค
จะได้มาเจอน้อง
ฝากไปถึงหนุ่มกรรชัยเลยเอาเอ่ยชื่อตรงๆเลย
หนุ่มกรร
เออ
เพราะเอ่ยพาดพิง
ชัย
มาสักทีสิรอตั้งนานแล้ว
น้องไหนเยอะ
นางไงบอกให้มาหาไม่กล้ามาหา
เออเราบอกแล้ว
ไม่แน่จริงนี่หว่า บอกว่าให้มาหาได้เลยไม่กล้ามาหา ผลกระแสอะแล้วมันมาบิดเบือนอะไรพวกเนี้ยใส่ร้ายอะแล้วคุณไม่ตรวจเช็คประวัติให้ดีก่อนอะคุณถึงหิวไลค์อะ หิวเงินอะ
หิวร้าย อืม
ทำเพื่อเงินทำเพื่อรายการอย่างเดียวเลย
ถึงเวลาคุณต้องมาตอบคำถามน้องแล้วนะคะตอนนี้
จะมายุ่งเกี่ยวกับเราอ่ะแล้วเราบอกว่าเราอยากออกรายการที่จริงเราไม่อยากออกรายการเลย เราอยากอยู่เฉยเผยแพร่ศาสนากรรมฐานอย่างเช่นคุณบอกว่า พ่อแม่รังแก เราทำงานพุทธศาสนาเราทำงานองค์พระสักยะทำงานศาสนาหรือว่าเราทำงานบุญอะ เราทำงานของธรรมะอะ แล้วเราอยากอยู่เฉยอะคุณดูคุณสินักข่าวแต่ละนักข่าวอะมาสัมภาษณ์แล้วน้อยไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะเหนื่อยเสร็จปุ๊บต้องมาสัมภาษณ์ข่าวต่อยาวๆ มันก็ถือว่าเหนื่อยอะ
บางวันตั้งสี่ห้ารายการเลยนะ
4-5 รายการ แล้วบอกว่าใครรังแกคุณนั่นแหละแล้วก็พูดบิดเบือนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนางไงไม่ชอบเลยคือเข้าใจนะลูกเนี่ยเราปานีมาแล้วนะเราปานีทุกคนแล้วนะคือ ถ้าเราฟ้องได้เราฟ้องตั้งนานแต่บางสื่อเราก็ไม่ฟ้องแต่เขาก็ยังไม่ยกเลิกอ่ะ ตอนนี้เรา
กำลังเดินเรื่องอยู่ค่ะอืม
ดำเนินการอย่างเป็นทางการแล้วหนุ่มกรรชัยอ่ะเตรียมตัวได้เลยครับ
อืม
ในอีกไม่นานนี้เดี๋ยวก็โดน พูดถึงแพรรี่ก็คือตอนแรกแพรรี่อ่ะที่จริงไงก็ไม่ชอบแต่ตอนนี้เขาไม่ว่าแล้วเราก็จะไม่พูดถึงเราอยู่ในปัจจุบัน
อืม
มันจะพูดเรื่องสื่อนะสื่อครับ คุณไม่ใช่เอาไลค์อย่างเดียวคุณไม่ใช่เอาเงินนะครับคุณควรเช็คประวัติและดูความเป็นจริงด้วยว่า ใครเคยพูดหรือเปล่าไม่ใช่ห่วงแต่เอาเงินนะอันเนี้ยน้องไนท์ไม่ค่อยชอบเลยเพราะว่าเป็นการบิดเบือนคำสอนซึ่งมันไม่จริงสักนิด และอย่างเช่น เป็นสองอ่ะ ที่จริงไนท์อยากพูดชื่อเจน้องไนท์ไม่ค่อยอยากพูดชื่อให้ทางกฎหมายบอกให้พูดชื่อได้ไนท์จะพูดเลย ตอ ก็คือเป็นการออกรายการโหนกระแสเนี่ยคนนั้นเนี่ยคือเป็นการโหนรายการโหนกระแสแบบ เป็นการบิดเบือนคือ รายการทุกรายการอ่ะ ควรจะมีการเช็คประวัติว่าประวัติคนนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะ อย่างเช่นกรณีน้อยเนี่ย โดนแบบว่าโดนโจมตีอ่ะ
โจมตีหนัก
อืม
มาก ทุกช่องทาง
เนี่ยให้ลูกพูด
ทุกช่องทาง
อยากให้ลูกพูด
บางสื่อออกมาขอโทษนะคือบางสื่อออกมารับผิดชอบแต่บางสื่อไม่รับผิดชอบนะ
อืม
คือหนีไปเลย ซึ่งบางสื่อที่ไม่รับผิดชอบอะแล้วในทางโลกนะเราต้องดำเนินการศาลยุติธรรมครับและดำเนินการทางกฎหมายทางโลกแต่มันยังเบาสำหรับ กรรมตอนที่คุณตายไปครับ
อืม
บางสื่อเขารับผิดชอบเขาดีนะแต่บางสื่อเขาหายไปเลยเราแจ้งให้ลบหลายรอบแล้วนะครับ อย่างเช่น
อืมรายการหอสอ
อันนี้เป็นชื่อย่อนะ
อืม รายการหอ
ก็คือเป็นการบิดเบือนแบบบิดเบือนมากๆแล้วก็กช
สอ
อาจารย์
คือเป็นการ
อ๋อชื่อพิธีกรกชอ๋อ
กันไก่
กันไกร
นึกว่ารายการกช
หนุ่มกันไก่
อ่า
หนุ่มกันไก่เป็นการแบบ
การไกลครับการไกล
เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อัจฉริยะมากครับอาจารย์
เราโดนบิดเบือนปุ๊บแล้วคนนั้นอะที่มาบิดเบือนอะ หมายถึงคนนั้นอะเป็นยังไงบ้างนิสัยเป็นยังไงบ้างคุณก็ควรน่าจะรู้นะครับสื่อแต่การใช้พูดเก่งนะเรื่องฆ่าเนี่ยเรื่องเสียใจพูดเก่งมากนะ
อืม
แต่ทำไมเรื่องธรรมะพูดไม่เก่งเลย
อืม
เรื่องธรรมะเพื่อนอ่อนด้อยจังเลยแล้วทำไม ต้องแบบทำไม คนทำงานเพื่อนะเขาต้องควรปาณีตนะครับ เขาต้องปาณีตไม่ใช่จับหยาบช่วยๆอ่ะ
อืม
คุณควรแยกระหว่างงานที่คุณทำข่าวเรื่องฆ่า หรือเรื่องที่แบบ
ข่าวฆ่ากันตายใช่ไหม
ไปยื่นแฟนคนอื่นอ่ะ
อืม
ยื่นแฟนคนอื่นอ่ะคุณควรแยกออกมา กับเรื่องปฏิบัติธรรมอ่ะคุณควรแยกกันไม่ใช่คือเรื่องฆ่าเรื่องแฟนคนอื่นอ่ะ
อืม
คุณพูดจับหยาบได้นะคุณไม่แบบไม่ใช่คำหยาบนะคือพูดแบบพูดเฉยๆได้แต่ ในการพูดและปฏิบัติธรรมอ่ะมันต้องปราณีตครับยังไงมันก็ต้องปราณีต
อืม
ถามจี้อย่างเงี้ย ซึ่ง การถามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือคุณก็รู้แล้วคือ แบบเขาชอบชงเขาเป็นตัวชงอะครับเขาเป็นตัวชงครับ
อืม
คือสื่อสำคัญมากเลยนะ แต่ว่าเขาอะ ทำไมพูดไม่ดีครับ เอาใครมาลงอะคุณควรดูประวัติก่อนไม่ใช่อยู่ไร้ครับ คุณง่ายๆเลย ครับเด็ก มากครับคุณควรแยกอะครับ ไม่ใช่มาเอามารวมกันอะครับมันไม่ใช่นะครับคือคุณควรแบบคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ คุณเป็นผู้ใหญ่แล้วคุณเป็นผู้ใหญ่คุณควรเข้าใจนะครับ คือ ข่าวนำเสนออะบางทีข่าวก็ดีแล้วก็ถือว่าชมนะ
คนบอกว่ากรรชัยเขาทำหน้าที่เป็นพิธีกร
จอบ ก็ถูกไง แต่คือเข้าใจไหมคือ อย่างเช่น โหนกระแสไปอย่างเงี้ยกรรชัยเป็นอย่างเงี้ยแล้วพอเกิดเรื่องกรรชัยจะไม่เกี่ยวอะไรเลยคือคุณต้องเข้าใจภาวะและทุกคุณแล้วคุณป้อนข้อมูลไปแล้วแล้วคุณไม่ยอมรับอ่ะ
อืม
แล้วคุณก็เขียนชื่อเรื่องผิดละแล้วเราแจ้งให้ลบแล้วคุณไม่ลบเอง
ใช่
อืมไปพาดหัวว่าอะไรนะอ้างหาว่าน้องอ้างตนว่าเป็นพระพุทธเจ้า
เป็นศาสดาผู้หญิงคนนี้
อืม อืม
เขาไปออกรายการถูกไหม
อืม
จากนั้นเขาก็สร้างความเสียหายให้กับเรา
อืม
แล้วก็ไม่ท้อถอยนะ
อืม
คือ เขาแบบพยายามจะแบบเปิดโปงใส่ร้ายพวกนี้บอกว่าเราแบบ ป้องกันเนี้ยส่วนมันไทยมันก็ไม่แบบไม่สนอะไรเลยมันไม่ดูความเป็นจริงอ่ะมันเข้าใจพิธีกรยังไงก็เข้าใจหรอกแต่มันป้อนข้อมูลแบบ
ที่อาจารย์น้องไนท์พูดนั่นน่ะพิธีกรนี่เขามีหน้าที่สื่อให้คนทราบถึงความเป็นจริงทั้งสองฝ่ายไม่ใช่พูดอยู่เองข้างเดียว ใช่ไหมครับอาจารย์น้องไนซ์เขาไม่กล้ามาพิสูจน์เจอตัวจริง
เขาพูดเรื่องเท็จอ่ะ
ให้มาพูดไปฝั่งนู้น
แล้วเขาไม่ข้อมูลแบบ
เสนออยู่ข้างเดียวโดยไม่มีข้อมูลอีกข้างหนึ่ง
ข้อเท็จจริงเขาไม่ป้อนข้อมูลแบบข้อเท็จจริง
ใช่ ถูกต้องเพราะฉะนั้นคุณการเป็นที่พิธีกร
เขาบิดเบือนเบื่อหิวไร้เห็นกระแสคนโจมตีเขาก็จะไปทางโจมตีเลย
อืม
เราบอกไม่
ใช่
ใช่
อาหาเขาก็ไม่กล้ามาหา
อืมอืม
อืม
เขาเรียกว่ากระจอกอ่อน ไก่ ไก่
ไก่ออน
พิธีกรควรจะเป็นกลางใช่ไหมลูก
ก็จริงนะ คือเขาได้ตรวจสอบแล้วคือลายมือยังไงไม่ปกติเป็น
อืม
พิเศษอ่ะ
อืม
คนง่ายคือพิเศษมีผลตรวจนะครับ
อืม อืม
เราเป็นผู้คุมเกมเราไม่ใช่หาเป็นผู้เล่นเกม
อืม
เราไม่ใช่เดินตามมาเราจะควบคุม
อืม โอเคพักไหมลูก
ไม่
ไหนยัง
สิ่งที่น้อยไม่โอเคมากๆเลยคือทำพระขายครับแม้จะเป็นสัญลักษณ์ท่านอะองค์สักยะคุณคิดว่าเรื่องธรรมะเป็นเรื่องล้อเล่นหรือเป็นการสร้าง
อืม
แบบสร้างขนมอะไรเงี้ย
อ๋อสร้างขนมเป็นรูปพระ
อ๋อที่
แล้วคนที่กินอ่ะ
อืม อืม
เขาก็บาปนะเขาไปกิน
เขา ทำขนมเป็นรูปพระเหรอ
สัญลักษณ์อ่ะ เขาไปทำสัญลักษณ์ที่เป็นขนมอ่ะซึ่งมันก็รู้สึกแบบไม่โอเคมากๆเลย
อ๋อ
เพราะว่าที่สี่คนที่กินจะบาปไหมอ่ะกินหัวท่านกินอะไรท่านไปอ่ะแม้จะเป็นสัญลักษณ์ที่คุณความเข้าใจในสัญลักษณ์อ่ะ
ใช่ครับ
อืม
คนอ่ะ
โอ้โหอายนะเนี่ยเราเป็นผู้ใหญ่ไม่รู้จักอายไม่มีความปราณีตในจิตน้องเป็นเด็กน้อยดูความปราณีตในจิตของน้องอ่ะคุณไม่อายกันบ้างเหรอนี่เราอายแทน
ใช่ใช่
เวลาเราทำไอ้พวก
นะเนี่ย
เขาพูดนี้ไม่เคยปฏิบัติธรรมไง
พวงอะไรอ่ะพวงมาลัยอ่ะเราก็จะปานี่เสมอเลยเพราะว่า
พวงมาลัยที่ถวายใช่ไหมเขาขึ้น
พวงมาลัยอย่าง
เราจะปานี่เสมอเลย
จิตใช่ไหม
แม้จะเป็นเทพแม้จะเป็น
ดูได้เลยนะผมเลยปานี่สุด
พญานาคเจ้าที่อย่างนั้นเราจะปาณีที่สุดเราจะทำได้ดีที่สุดถ้าร้านไหนราคาถูกแต่ไม่สวยอ่ะเราก็จะไม่เอา
อืมใช่ ใช่
วันนี้มีข่าวพาดพิงครับจากคุณแพรรี่ครับ แล้วก็เขาออกมาพูดแทน
อ่า
กรรชัยนะครับ แล้วก็ มาพาดพิงอาจารย์และมาพาดพิงพ่อนกแม่นกด้วยครับอาจารย์ไม่
มา
ครับผมไม่ทราบอาจารย์ได้ฟังคลิปแล้วใช่ไหมครับ
คือคุณเข้าใจไหมจิตเนรฉานอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ร่างกายอ่ะ คือจิตเนรฉานอ่ะ แม้จะสังขารเป็นยังไงจิตก็คือเนรฉานอ่ะเมื่อจิตเนรฉานแล้ว จิตเนรฉาน ที่มีอยู่ก็จะไปก้าวล่วงผู้ปฏิบัติธรรมซึ่ง เป็นผู้วิปัสสนากรรมฐานเป็นเพราะคุณทำไม่ได้คุณดีแต่อ่านคุณไม่นัดสมาธิปฏิบัติธรรมคุณยังไม่ถึงแต่คุณดีแต่อ่านไง และอีกอย่างหนึ่งนะ เขาอะพวกเนี้ยเหมือนสำรอกออกจาก ปากครับสำรอกอะ กลิ่นเป็นกลิ่นออกจากปากเลยครับสำรอกสิ่งปฏิกูลนะครับว่าเขาเพราะตอนที่คุณทำแต่อ่านเองแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณบอกว่ารู้พวกพระพุทธศาสนาเยอะอ่ะ พระพุทธเจ้า บอกว่า ผู้ที่ไม่รู้เพศตัวเองไม่สามารถไปบวชได้แต่ทำไมคุณไปบวชตอนที่คุณยังไม่รู้เพศตัวเองเลย แล้วคุณมาดึงเราไปเกี่ยวข้องก่อนนะ
อืม
คุณดึงเราไปด่าไปเปลี่ยนชื่อรายการโหนกระแส เปลี่ยนชื่อเป็นเอาคนมาด่าดีกว่า
เพราะแบบว่ามันไม่ใช่แบบ
แล้วพอโดน ก็ไม่ออกมาเขาบอกว่าเอ็นดูเด็กเอ็นดูอะไรด่าสักขนาดนั้นตอนนั้นด่าสักขนาดนั้นเอ็นดูอะไรอีก
เออ
ใช่
แถมยังไม่รู้เพศตัวเองด้วยเพศหญิงเพศชาย
ต้องให้เด็กแปลความหมายให้ฟังเหรือเนี่ย
หรือลาอูน
ไอ้ที่คุณบอกว่าน้องสอนน่ะไม่ตรงตามหลักคำสอนในพุทธศาสนา
ไม่ตรงตรงไหนคุณมาบอกเลย โตแล้วอ่ะคุณก็น่าจะรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำพระพุทธเจ้าบอกว่าห้ามคนที่ไม่รู้เพศบวชแต่ทำไมคุณบวชได้อะคุณรู้อ่ะแต่คุณเห็นแก่ตัวเองอ่ะ
มากเลยนะคะเพราะว่าเรา
พระพุทธศาสนาอะไรบวชอะไรพูดคำหยาบ
อืม
บอกอะไม่
บวชแล้วทำไมไม่ขัดเกลาคำพูดขัดเกลาอะไรเงี้ยคุณบวชแล้วคุณควรจะเข้าใจนะ
พูดเป็นแต่เรื่องนั้นแหละ โน่ไปเอาหลักคำสอนนู่นมาพูดกันไป
คนที่ไม่ได้ความเป็นธรรมเขาก็สู้ไม่ได้เพราะมันอยู่กันเป็นกองและนิสัยด้วย
อืม
มันก็อยู่กันเป็นกอง
แล้วคนที่เอามาออกรายการน่ะก็ไม่เคยไปตรวจเช็คประวัติเขาเลยมีการโกงใครทำความชั่วอะไรมาบ้าง
แล้วก็ พวกมันทั้งนั้นที่ออกรายการอ่ะ
อืม